ผมชื่ออมตอนนี้เราอยู่ในช่วง OMB TV นั่นเองวันนี้เราก็จะมาเล่นคิซีแอคชั่น
โอ้ปืนอะไรเนี่ย
ปืนสูตรใหม่รุ่นใหม่ อ๋อ อันนี้
อาร์ พี จี เปล่า
ไม่ใช่ อาร์พี
อาร์ พี จีไม่
จี อาร์ พีจี
ดิ
แม่งโกงไป
อันนี้ปืนกลเชื่อป่ะกลแน่
เชื่อดิ อันนี้พี่มีแต่แต่อันนี้มันเป็นอันติ อันนี้เป็นอันติ
ก็ใช่สิ
คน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 เล่นคนทำเกมนี้แม่งเฮี้ยมากอะไรวะ
สไนนี่หว่า
ไม่ใช่สไลด์อุปกรณ์ เมื่อกี้เป็นอุปกรณ์
ซื้ออะไรได้อะไร
มือเลอะสีผสมอาหารบุ
ได้รับรางวัล
ไปแล้วอุปกรณ์ ไหนวะ อ๋อ เข้าไปที่ตัวละคร ถาวรแป๊บ ใช้นี้อยู่ เครื่องประดับสอง
โอ้
ติดตั้ง เรียบร้อย
ใครคืออะไรเครื่องประดับสอง
ต่อไป ต่อไปไปที่โจร บึ้ม เครื่องประดับอันที่สองหนึ่งเหล็กสองวัน
เอามาเลยหยิบกระเป๋ารอไว้เลย
แมส หน้ากาก
นี่พี่เมื่อกี้ผมเจอ
อุปกรณ์
ภารกิจภารกิจพี่เมื่อกี้กดไปที่ภารกิจภารกิจอะ
ไหนวะ ภารกิจต่อสู้
นี่ภารกิจภารกิจเมื่อกี้
แป๊บ
เนี่ยภารกิจมันให้รับอะไรอะ
แล้ว
ได้รับสามร้อย เอ็กซ์ พี กับสามร้อยโก
ร้านค้าไอ้สัตว์ลืมไปมันหลอก ไปที่สร้างต่อสู้หมดจัดอันดับด่วน
เย
ทหารชั้นกลาง
้
รู้ไหมพี่ผ่าน พี่ผ่านอย่างกับมาราธอนเลย ตั้งแต่เลเวลหนึ่งพลทหาร
เฮ้ยพี่นี่ปืนอะไร
ตั้งแต่ ตั้งแต่พลทหารมาทหารชั้นต้นเอ้ยเริ่มแล้ว
นี่ปืนอะไร เออไม่ได้ปืนนี่หว่านี่มันแมว
ไม่เป็นไร เล่นทีหนึ่งนี่ทะลุจอ
ตายแล้วตายเลยด้วย หน้าจอแตก นี่ลาอะไรเนี่ย
ล้อเล่นอะไร ขอเป็นโจร fuck you man ถ้าเป็น เป็น เป็นตำรวจต้องอันนั้น
เป็นตำรวจต้องอะไรอ่ะ
ตำรวจ ตำรวจในด่านนี้ต้องใช้ปืนกลเท่านั้นไอสัตว์สงครามทีมไม่เป็นไร
โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย
ปืนสูตรใหม่ที่กำลังมา อ่ะ
ธนูด้วยธนูธนู
เข้าถูกไหมวะ เมื่อกี้
วัสสุมีธนูปะ
งง อ๋อ ตรงนี้
วัสสุ
ฮะ
มีธนูปะ
ไม่มี ไอเนี่ย มีธนู
ธนูโหดไหม
โหดสัตว์รัสเซีย ไหนวะ
ธนูสีชมพูเหรอ
มองไม่ออกอะ ป้อม เอื้อ
เออ
แม่ง
โฆษณา
แค่เพชรหนึ่ง
แหลกชิบหายสไนแล้วเว้ย กล็อกสิบเจ็ดของ ปืนกล็อกกลักกลักกลัก มีระเบิดแต่ไม่ใช้ มีระเบิดให้ใช้ไม่ใช้ ของตกแต่งเท่านั้นมั่งพ้องยูฟักยูแมน เรียบร้อยมันมองไม่เห็น น่าจะมั้งป้าง วันคิวแล้ว
พี่หยิบปืนแหละ พี่มันอาจจะมาข้างหลัง เกิดจังไรขึ้น ความจังไรมันบังเกิด
ป้าง
ตาย
สัตว์พูดทีที่มาเลย
จะเห็นน้ำเย็นไหม
ไม่เห็น
ไปเถอะ เอาชิบหายเอื้อ
ป้อง
เจอระเบิดยิงเข้าไป
ตีตีตีเพื่อแสดงความอุลตร้าแมนออกมา
เอาอันดาหายไปแล้ว
แสดงเพื่อความที่อุลตร้าแมนกำลังจะออกมาเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แม่งรัวๆ มายังวะ อ้ายป้าป้า
ธนูยิงยิงแรงกว่า
ใช่ธนูธนูแม่งยิงรัวกว่า
มันยิงง่าย เขาไปดูมาแล้ว
ต้องยิงอย่างนี้ปัง ต้องยิงอย่างนี้ปังแล้วก็สับ ปัง ปังพ่อง ดักแม่งอะตรงนี้มีแถวแถวนี้มีห้องลับอยู่
เล่นหน่อย
มั้ง
เล่นหน่อย
แถวแถวนี้มีห้องลับอ่ะนี่ไงเจอแล้ว แม่งที่มืดจนมองไม่เห็นเลย ปรับแสงแป๊บ เข้าไปเล่นข้างในเลย
ไปไปเล่นข้างในเถอะ
โอ้ยจับกระเป๋าหา
เขาจะเหยียบนิ้ว
นั่งที่เดิม
เพิ่มเติมคือกูเกลียด
เติมเพิ่มเติมคือเกลียดขึ้นกว่าเดิมอีก
อืมฉลาดไหมล่ะแม่งดักอยู่ตรงเนี้ย ใครวะ
ใครก็ไม่รู้ใครก็ได้
พ่องเพื่อนกู แต่แต่ใครยิงธนูออดิดิง
เพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนแม่งถือปืน นี่อยู่สัตว์ออกหรือยังวะ จับเด้าแม่งเลย พ่อง กำลังเย็ดโอ้ สัตว์ ไหนว่าอยู่ไหนมืดเกิน มาหันตูดมาอืมอืม เอ้ยละมก
แต่ว่าคนไม่มีคนสักคนเลย
เออแม่ง
ไอ้สัตว์ ทีมตำรวจกาก กูก็กากเหมือนกัน
ไก่ย่างคุงมาแล้ว
Oh no
ไก่ย่างคุงอ้าวมันยิงไปทางมือไม่หัวได้ไง
เออไทนี่อ่ะเอ้ย
คือคืออะไรปืนกลเหรอ
แม่งกูงงไอ้ห่าแหลกเหรอ
มันคืออะไรปืนกลเหรอ
และโคตรสัตว์รัสเซีย พัง ไปแล้ว
ไปแล้วก็โฮม
อ้าวหาย
อ่าอัสสลามากาเลโล ไม่ไม่อยู่เฉยๆหรอก พ่องเพิ่งหัน
โอ้ย
เรียบร้อย
double kill เป็นไง กูโหด กูโหด กูยอมรับตูโหด
ไก่ย่างคุงหายไปแล้ว
ไหนวะ Oh no แม่งมีคนปาระเบิดมา รีบออกก่อน
ไก่ย่างยูทูบ
อืม headshot ยิงอยู่ตั้งนาน
โอ้พี่แม่งพี่มายังน่ะ
ยัง
แล้วพอลงไปแล้วมันต้องทำอะไรบ้างอะ
มาเกิดที่ไหนวะ ตั้งชื่อที่เออ แต่แม่งฆ่าได้สองสามคนแม่งโหดแล้วเว้ยเมื่อกี้ กูปลื้มตัวเองมาก เพราะมันอยู่นิ่งๆไงล่ะ ครับพันเม็ดแม่งนำแล้ว
เออเอาไป
แม่งระเบิดลอยฟ้าด้วย
แม่ง แม่งระเบิดมันก็ไม่มาสักดอก
ไอสัตว์ใครใช้สไนในตำนานซุ่มยิง อยู่ไหนวะ ตรงนี้ ตรงนี้อ้อติด
เอาชนะ
อ้าวจูดีๆแม่งก็ชนะ
ไม่ติดแล้ว อ๋อไอสัตว์
ครับพันธมิตร
ครับ อัปปีมิด ปืนเอเลี่ยน เอเลี่ยน เอ็ม สี่ ฟาเช่าโท โทซิก โทเอ็กโท
โอ้สี่ถูกแล้ว
โทหากิ๊ก โทซิก โทหากิ๊กพัง โทหากิ๊ก
เอเลี่ยน
อ้าวอ้าวกดไปแล้ว
กดแหละ
กดว่าไม่ต้องแสดงอีก ธนูเซิร์ฟเวอร์ เย้ เมื่อกี้ได้เพชรเจ็ดสิบเมตร เอ้ย เพชรกี่เมตรวะ ห้าสิบเมตร ต่อไป เลเวลยี่สิบหก reload ปืนแป๊บหนึ่ง บอกว่าแป๊บหนึ่ง
ปืนเลื่อย
ปืนเลื่อยจับฟันคอ อาณาจเกิน
อ๋อด่านนี้ผมจำได้
ต้องใช้สไนเท่านั้น
ไหนปืนเลื่อยไม่เห็นเลย
ปืนเลื่อยมันเป็นปืนใหม่แล้วมันก็แนะนำกู
อันนี้ก็ด่านธรรมดาดิ
มาดิ
เดี๋ยวรถแม่งไม่ไปนะไอ้ห่า เอื้อวัด
เอา มาจากไหนวะ
โอ้
วัดเอ
โอ้ย
้ยแม่งมาซุ่มอยู่ใกล้ๆ
ตกเรา
ซุ่มอยู่ใกล้ๆกูมองไม่เห็นโอ้ no
โอ้ชิต
ปืนในตำนาน
ตัวนี้อีกแล้วไม่อยู่ในฐานเรา
ปืนในตำนาน มันอยู่ในฐานคุ้ยอย่าโผล่มาอีกนะเฟ้ย ชิบหายอะ โอ้ no ฮ่าฮ่าเป็นไง
เอากวนตีนเฉย
กวนตีนกู
อ้าวก็ตูยิง
ยิงแม่งไม่เข้า
บังอาจมาเข้า โอ้ยบันได อะไรวะ เอ เค
แม่งโดนยิงแม่งไม่ยอมรับอีห่า
โดนยิงแล้วเดี๋ยวอ้อมีดแม่ง <coughs> มีด
มึงโยนไม่ถึง
เชื่อป่ะมีดฟันสองทีทาย ยิงแม่งรัวๆไป ป้อง เลือดเหลือนิดเดียวมึงตาย ตายตั้งแต่เกิด สัตว์ ตายสองรอบ กูขอกูขอปืนเย็ด
ตัวนี้โหด
แม่งไม่รีโหลดด้วย
ตัวนี้โหด
มันเป็นอันติแต่แต่แม่งในเกมนี้แม่งเขียนว่าอิทิต Oh no ระเบิด
มันเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นได้ไงวะ อ๋อมันดูจากหลอดเลือด
โอ้ย
หน้าพ่องเหรอ สัตว์ได้ปืนอยู่แท้ๆแหลกชิบควาย
แหลกชิบหายเลย
มันอยู่ตรงนี้ หมีอยู่ตรงนั้น ฝนตกอยู่ทางโน้นลมแม่งพัดมาตรงนี้ โอ้ no ปืนอันติหายไปแล้ว
มันมาได้ไงวะ
ก็มันเดินมา สัตว์มาแล้ว ใช่ปะแม่งมาใส่หน้าเลย โอเคไปแล้วไม่ไปแล้วมา กูกาก
พี่เปรียบปืนดิ
เปลี่ยนปืนแล้วแม่งอยู่ในนี้ซะ ปึ๊บแม่งไม่ใช่ปะโจรแม่งไม่มาหรอกถ้าอย่างเงี้ยอ้อแลกอควาเชียชแนล ค่อยๆซุ่มยิงไปไปทีละนิดทีละหน่อย ปาบ แม่งมากันแล้ว มั้ง มาได้ไงวะ แพ้ มาได้ไงวะ อยู่ตรงไหน
เนี่ยคุณอันเตะ
มาตรงไหนก็ไม่รู้ และอีกอย่างแม่งแหลกชิบหาย เปิด hotspot อยู่ปะวะ ก็ไม่ได้เปิด
เราไม่ได้เปิด Wi-Fi นี่
ลองเปิดดูนิดนึงดิ เออ ใครแม่จ๋าวะ เอ้ยจะออกเร็ว เรียบร้อย อุปกรณ์ ควรตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนที่ จะไปรบ และก็ไปซื้อระเบิดซะ ใช่ ห้าสิบเอ็ด
ซื้ออะไรดี
ระเบิดแฟลชเสร็จแล้ว ซื้อ ติดตั้งรวดเร็วแป๊บ อุปกรณ์ เอ้ยยี่สิบสองชั่วโมง เหลืออยู่สิบเก้าซื้อได้ ซื้อไม่ได้ แต่มีก็ดีแล้ว ไปแล้ว แม่พี่มาช้าใช่ปะ ย้ายที่กันเถอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย